<c oughs> พี่เต้ตุ่มแก้มรับปีใหม่ฮึตุ่มแก้มกำลันเอาไม่ใช่ฮะ <c oughs> มันจะติดมีนิวโชว์ความสวยห <c oughs> น่สิลูกไม่สวยสวยมากนะเอาจริงๆขอจุ๊บไก่ได้ไหมเดี๋ยวพราแกเล่นกับเด็กๆเกินไปแล้วมาเล่นกับฉันต่อหนึ่งขอจุ๊บไก่ <c oughs> <c oughs> โชว์หนูนิว วันนี้ไม่มีวันนี้นิวไม่มาชื่ออะไรนะวันนี้นุ่นน้องนุ่นน้องนุ่นไม่ใ oh ช่น้อยแบบเปลี่ยนครั้งที่แล้ชื่อน้อยมันก่อนนิ่มมันก่อนนิ่มวันนี้นุ่นมาจากไหนต่อโฟว์ากุ๊กกุ๊กลูกมีรถหัวด้วยอ่าอ่า 天哪！妈！ <c oughs> อากาศดีมากปอะไอะอากาศดีมากปะอะไรอ่ะบัดเชียงใหม่สุไพรครับคุณแม่สุไพรไม่เลว จะชวนใครมาอีกลูกบอกสิแม่จะได้สบายใจได้แบบโอ้หาคนมาช่วยดูแลก็ไม่ไม่ไหวตายแน่เลยลูกคือมากันเยอะเยอะถือว่าเข้าใจง่ายกันหมดจบชวนปุ๊บมากันปั๊บจบแล้วเนาะเดินเหลือริวจินอีกคนโอเคยังมีอีกหนึ่งฮะไหมริวจินไงอ่าโอเคอาจจะมีตัวละครลับตามมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นใครว่าว Welcome to Chiang Mai สุไพครับคุณแม่สุไทรไยเล้ว มชวนใครมาอีกลูกบอกทีแม่จะได้สบายใจได้แบบโอ้หาคนมาช่วยดูแลเออไม่ไม่ไหวอะตายแน่เลยลูกคือ <c oughs> มากันเยอะเยอะม่ไ,ไหวแต่ว่าก็ใจง่ายกันหมดใจบชวนปุ๊บมากันปับ๊บจบแล้วเนาะเดินเหลือริวจินอีกคนโอเคยังมีอีกหนึ่งฮะ<า>ไม่ริวจินไงอ่าโอเคอาจจะมีตัวละครลับตามมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นใคร <c oughs> พี่เต้ตุ่มแก้มรับปีใหม่ฮึตุ่มแก้มกำมันเอ้าไม่ใช่ฮะ <c oughs> มันจะติดมีนิวโชว์ความสวยส <c oughs> ักทีลูกไม่สวยสวยมากนะเอาจริงๆขอจุ๊บไก่ได้ไหมเดี๋ยวพราแกเล่นกับเด็กๆเกินไปแล้วมาเล่นกับฉันต่อน่ <c oughs> ขอจุ๊บไก่โชว์หนูนิว วันนี้ไม่มีวันนี้นิวไม่มาชื่ออะไรนะวันนี้นุ่นน้องนุ่นน้องนุ่นไม่ใช่น้อยแบบเปลี่ยนครั้งที่แล้ชื่อน้อยมันก่อนนิ่มมันก่อนนิ่มวันนี้นุ่นมาจากไหนต่อโฟร์วัลกุ๊กๆลูกมีด้วยหัวด้วย អើអើលឿនពេកអើលាត់អេឯងពេកទៅលឿនមឡាទេមានដាក់ថា โน้สวงเขาแต่ว่าคำม,ามัสวมกอมันกับเบาเพ่อเขาจได้่อนให้หอดเขาบ้าๆสิไปหักไปคนดีฉันก็คือฮัอต่อมาคอยปวดหัวรุ่ม อากาศดีมากป่ะหอะอากาศดีมากป่ะหาอะไรอ่่ะเชียงใหม่สุไพรครับคุณแม่สุไพรไม่ลว ช่วยใครมาอีกลูกบอกสิแม่จะได้สบายใจได้แบบโอ้หาคนมาช่วยดูแลไม่ไหวไม่ไหวอ่ะตายแน่เลยลูกคือมากันเยอะเยอะถือว่าเข้าใจง่ายกันหมดใครจบชวนปุ๊บมากันปั๊บจบแล้วเนาะเดินเหลือริวจินอีกคนโอเคยังมีอีกหนึ่งฮะแม่ลิวจินไงอ่าโอเคอาจจะมีตัวละครลับตามมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นใครว่าว Welcome to Chiang Mai สุไพครับคุณแม่สุดท้ายเล้ว มชวนใครมาอีกลูกบอกสิแม่จะได้สบายใจได้แบบโอ้หาคนมาช่วยดูแลเออไม่ไม่ไหวจะตายแน่เลยลูกคือมากันเยอะเรู้ไหมถือว่าก็ใจง่ายกันหมดใครชวนปุ๊บมากันปั๊บจบครบแล้วเนาะเดินเหลือริวจินอีกคนโอเคยังมีอีกหนึ่งฮะไม่ลิวจินไงอ่าโอเคอาจจะมีตัวละครลับตามมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นใคร